ครับพบกับดัมแมนเรซซิ่งครับ วันนี้ก็มาดูปลาทุยนะ จัดต้นไม้หน่อย ผมมาสู่ PC160 LC นะ จัดต้นไม้ ต้นนี้จะเป็นต้นขี้เหล็ก เริ่มจัดละ เอายากเหมือนกันนะถ้าอยู่อย่างนี้ เราต้องขุดรอบๆไปก่อน โอ้เจอตอแล้ว ไม่รู้ตออะไร อยู่ฝั่งนี้ด้วย มีตอหนึ่ง เอาโอ้ล้มเลย เอา จัดแล้ว โอ้ เอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ถือว่าล้มไม่ยากนะ ทีแรกนึกว่าจะยาก ตัวนี้เป็นคูสะ ก็จะเอาไปถมชั้นบน หลังจากที่เราเต็มชั้นล่างไปแล้ว อ๋อ มีอะไร โอ้มีรังนกนะ โอ้มีเต็นด้วยนะ โอ้รังหรือเปล่า นี่ มีรังแตนนะ น่า อันนี้ได้รังนกนะ นี่รังนก โอ้ยไข่แตกแล้ว อ๋อนี่รังนกนะ รังนกนี่กินไม่ได้นะ แต่รังนกนางแอ่นนะกินได้นางนกนี่กินไม่ได้นะ กินได้หรือเปล่า กินไม่ได้ ต้มกินเลยดีกว่ามั้งรังนกเนี่ย <laughs> กินได้ไหมรังนกนี่
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เอาตอนนี้ล้มไปแล้วต้นหนึ่งเหลือต้นตาลนะ เดี๋ยวเรามาจัดต้นตาลอีกต้นหนึ่ง เราต้องหลบไปไกลหน่อย อันตรายเหมือนกันนะต้นตาล ฮะ โอ้ต้นตาลมีลูกแล้วนะ ผลดกเหมือนกัน โอ้ยวันนี้จะได้กินตาลแล้ว แก่ยัง เฮ้ยมีลูกแก่กับลูกอ่อนนะ กินได้นะ เอาตอนนี้จะจัดต้นตาลละ โจรทำลายล้างนะปะทุยเนี่ย เจอต้นไม้ไม่ได้เลยล้ม ก็จะมาเอาคูสระตรงนี้ ไม่รู้จะได้กี่เที่ยว โอ้ต้นตาลก็ผลดกเหมือนกัน น่าจะได้กินตาลกันวันนี้ เอาโนรถไถดันต้นไม้ออกไปแล้ว ตัวช่วยมีตัวช่วย แต่รากลอยๆอย่างนี้น่าจะล้มง่ายหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวมารอดูปลาทุย จะจัดยังไง อ้าว โอ้ไม่ล้มไม่ล้ม ดันไม่ไปนะ ไปหรือเปล่า เอาลองจัดอีกทีโอ้ไม่ไป รุ่นนี้ ทนทานนะ ตาลนี่ไม่ใช่ล้มง่ายๆ รากนี่ยังลึก ล้มยากนะ สมัยก่อนนี่เอารถไถดันนี่โอ้ กินเวลา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะกว่าจะได้ ตาลต้นหนึ่งนี่ใช้เวลา เอาออกยาก ก็ต้องแซะไปเรื่อยก่อน ดูรากนะ รากก็จะลึก อย่างลึกเลย ก็ต้องเปิดข้างๆออกก่อน อ๋อจะจัดอีกแล้ว ล้มหรือเปล่าโอ้ล้มแล้วตอนนี้รอบนี้น่าจะโอ้ยยัง โอ้ สุดยอดเหมือนกันนะ ที่เรานึกว่าจะล้มไปแล้ว ต้นตาลต้นคอยต้นมะขามนะจะล้มยากนะ โอ้โหอันตรายนะ หลังจากที่เราเทปากบ่อกัน รอบนี้ ก็ต้องมาเอาไกลหน่อยเพราะว่าปากบ่อดินหมดแล้ว นี่เอาคูสะนะ พี่เติมแล้วบ่ครับ พี่เติมแล้วเรียนปยังละ ปสี่ ได้เกรดยัง ได้เกรดยัง ได้เกรดเท่าไหร่ มาท่านหู โอ้ เนี่ยท่านผู้ชมนะมาติดตามนะ ติดตามทีมงานนะ เอาต้นตาลจะเอายังไง ท่านผู้ชมก็รอดูชมอยู่หลายคนนะฝั่งนู้นก็มี โอ้ปลาเยอะ ในสระนี่ ปลาค่อนข้างเยอะนะ ขึ้นอยู่ เอา เป็นไงป๋า จัดยัง เอาจัดละ เอาไปแล้วรอบนี้ไป โอ้ เอา โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวเสาะล่องเฮ้ย เสาะรากเสาะราก เสาะรากหน่อย ไม่รู้จะเอาไปทิ้งทางไหน หรือจะดันไปเลย เต้ยมีมีดเปล่า มีดผ่าตาลกัน ผ่าตาล อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะ เรามาดู โอ้ยลูกตาลนะ โอ้แก่ไปแล้ว ผลก็จะแก่แล้วบางส่วน น่าจะกินได้อยู่ อ๋อ แล้วก็จัดเลย วิ่งประมาณ200 เมตรนะ แมคโครก็จะเอาง่ายหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นรถไถนี่ โอ้สุดยอดเลย เอายากมากนะต้นตาลเนี่ย โอ้ตุ๊กแกใหญ่ตุ๊กแกตัวใหญ่โอ้ อยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวป๋าก็จัดแล้วนะ น่าจะกินได้ ยังไม่แก่เท่าไหร่ พอได้อยู่ โอ้มีลูกอ่อน ไปจัดลูกอ่อนลูกอ่อนว่าเป็นไง
นี่ไปไหนเลย มาพี่เดิน เดิน
โอ้ สงสัยจะแก่แล้ว หรือเปล่า เอาไปแล้ว ก็วิ่งกันอยู่3 คันวันนี้ ทีมงานก็ไปวิ่งอยู่เฉลิมพระเกียรตินะ อีกทีมหนึ่ง งานนี้ก็เหลืออยู่3 คัน
เอาอันแก่นะพ่อ
เอานี่นะ แก่หรือยัง กินได้ไหม โอ้ได้แล้ว <laughs> แปลว่าอ่อนอยู่ยังพอกินได้ ไม่แก่เท่าไหร่ ออกไปแล้วอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งไม่รู้มีคนขับหรือเปล่า เอาคนขับอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ คันนี้ เอาทำไมนิ่งเลย โอ้สงสัยไม่มีคนขับ เอาคนขับไปแล้ว โอ้ เอางั้นวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปขับรถก่อน เอาสวัสดีครับ